สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฝนในวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องของควายข้าวและชาวนานะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้ว ในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องโดยสรุปไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปนะคะในบทเรียน ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนรู้จักการทำนาค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนบอกขั้นตอนการทำนาได้นะคะ และข้อที่ 3 นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการทำนาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการทำนากันนะคะ การทำนานะคะมีอยู่ทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการเตรียมพันธุ์ข้าวนะคะ การเตรียมพันธุ์ข้าวก็คือการนำเมล็ดข้าวนะคะ ไปเพาะให้งอก โดยแช่น้ำนานเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วนำเมล็ดขึ้นจากน้ำและเก็บไว้ในที่ที่มีความชื้นสูง เมล็ดจะงอกภายใน 48 ชั่วโมงหรือ 2 วันนั่นเองนะคะ เราจึงสามารถนำเมล็ดที่เริ่มงอกเหล่านี้ไปปลูกในดินที่เปียกต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือขั้นตอนของการปลูกข้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการปลูกข้าวเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายวิธีเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกปลูกข้าวหรือทำนาแบบไหนนะคะ โดยสามารถแบ่งออกเป็น 3 วิธีดังนี้นะคะ 1 นะคะ การปลูกข้าวไร่นะคะ ก็หมายถึงการปลูกข้าวบนที่ดอนนะคะ ที่ดอนก็หมายถึงที่ที่มันไม่มีน้ำขังนะคะ ในพื้นที่ปลูกชนิดของข้าวที่ปลูกเรียกว่าข้าวไร่เนี่ย พื้นที่ดอนส่วนมากก็เช่นพวกภูเขานะคะ ดังภาพที่1นะคะ นักเรียนภาพที่1นะคะ ต่อไป 2นะคะ การปลูกข้าวแบบนาดำหรือที่เราเรียกว่าการปักดำ ตรงนี้ก็คือการนำต้นกล้านะคะ ไปปักดำลงในนาดังภาพที่2นะคะ โดยใช้คนนี่แหละค่ะ ยืนเรียงกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆนำกล้านะคะ ปักลงไปนะคะ ข้อที่3นะคะ การปลูกข้าวนาหว่าน เป็นการปลูกข้าวโดยเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ หว่านลงในพื้นที่นาที่ไถเตรียมไว้โดยตรงนะคะ ดังภาพที่3นะคะ ซึ่งการปลูกข้าวเนี่ยอาจจะมีวิธีการอื่นๆนอกจากนี้อีกนะคะ แต่ครูฝนยกตัวอย่างมาแค่3นะคะ ถ้าจากในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการปลูกข้าวแบบนาโยนนะคะ ซึ่งการปลูกข้าวแบบนาโยนก็คือการนำกล้านะคะ ต้นกล้าเดียวกับการทำนาดำเนี่ยแหละค่ะ แต่เปลี่ยนจากการ ปักลงไปนะคะ เป็นการโยนลงไปในนานะคะ ซึ่งการปลูกข้าวแบบนาโยนจะต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ในการโยนนะคะ เมื่ออย่างนั้นนะคะ มิฉะนั้นจะทำให้นะคะ นาของเราเนี่ยเกิดเป็น รอยแหว่งรอยเว้ารอยโหว่ได้นะคะ เมื่อเราปลูกข้าวแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนของการดูแลนะคะ การดูแลรักษานะคะ ในระหว่างการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ย ตั้งแต่การหยอดเมล็ด การหว่านเมล็ด การปักดำต้นข้าวนะคะ และการใส่ปุ๋ยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ต้นข้าวเนี่ยอาจจะถูกโรคและแมลงศัตรูข้าวหลายชนิด เข้ามาทำลายต้นข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะมีวิธีการปลูกที่ดีแล้ว เราจะต้องมีวิธีการดูแลที่ดีด้วยนะคะ ทั้งการกำจัดวัชพืช ใส่ปุ๋ยและพ่นยาเคมีเพื่อป้องกันและกำจัดโรคแมลงศัตรูที่เกิด ระบาดขึ้นได้ แต่ในเนื้อเรื่องนะคะ พี่โมกนะคะไม่เลือกใช้วิธีการใช้สารเคมีเลยนะคะ แต่พี่โมกใช้วิธีการหนามยอกเอาหนามบ่งนะคะ ถ้าเด็กๆได้อ่านเนื้อเรื่องนักเรียนจะเข้าใจว่าการ ใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือขั้นตอนที่ 4 ก็คือขั้นของการเก็บเกี่ยวนะคะ เราสามารถทำได้ในสัปดาห์ที่ 4 หลังจากข้าวออกดอกแล้วประมาณ 28-30 วันนะคะ ซึ่งการเก็บเกี่ยวนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้คนนะคะ เราเรียกวิธีการเก็บเกี่ยวว่าลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ โดยใช้เคียวนี่แหละเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ เราจะหันมาใช้รถเกี่ยวข้าวกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า เป็นการที่สะดวกและก็รวดเร็วนะคะในการเก็บเกี่ยวค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะก็คือการนวดข้าวค่ะ การนวดข้าวก็คือการนำเมล็ดข้าวออกจากรวงและทำความสะอาดนะคะ เพื่อแยกเมล็ดข้าวที่มันลีบและพวกเศษฟางต่างๆออกนะคะ เหลือไว้เฉพาะเม็ดข้าวเปลือกที่ต้องการเท่านั้น ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ก็จะใช้วิธีการนวดข้าวดังรูปเลยนะคะ ก็คือนำข้าวมามัดๆแล้วก็ทุบลงไปเพื่อให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากรวงข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 6 นะคะ ขั้นตอนที่ 6 ก็คือการทำความสะอาดเมล็ดข้าวนะคะ ที่ได้จากการนวดเนี่ยมักมีสิ่งเจือปนนะคะ เช่นพวกหินดินทรายต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเมล็ดลีบบ้าง หรือว่าพวกฟางข้าวบ้างนะคะ ถ้ามันมีติดไปเนี่ยเราอาจจะขายได้ราคาต่ำนะคะ ฉะนั้น ชาวนาเนี่ยก็จะต้องมาทำความสะอาดเมล็ดก่อนนะคะ ที่จะนำเข้าเปลือกเก็บเข้ายุ้งฉางหรือขายให้พ่อค้านะคะ การทำความสะอาดเมล็ดก็คือ การนำข้าวเปลือกออกจากสิ่งเจือปนอื่นๆ ซึ่งทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นการสาดข้าวนะคะ ดังภาพที่ 1 นะคะ สาดข้าวและการใช้กระด้งฝัด รูปที่ 2 นะคะ หรือการใช้เครื่องฝัดก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ ก็คือขั้นตอนของการตากข้าวนะคะ เราตากข้าวเนี่ยเพื่อรักษาคุณภาพของเมล็ดข้าวนะคะ ให้ได้มาตรฐานเป็นเวลานานๆค่ะ หลังจากนวดและทำความสะอาดเมล็ดข้าวแล้วนะคะจำเป็นต้องนำข้าวเปลือกนะคะ ไปตากอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปเก็บในยุ้งฉาง เพื่อให้ข้าวเปลือกแห้งและมีความชื้นประมาณ 13-15% นะคะ ดังรูปเลยนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นบ้างนะคะ ที่ว่าชาวบ้านนะคะนำข้าวนะคะ มาตากไว้ตามริมถนนต่างๆ นั่นเองค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้า 8 นะคะ และให้นักเรียนตอบคำถามข้อที่ 1 2 3 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปนะคะ และส่งเข้ามาในอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยเหมือนเคยนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ และส่งงานให้ครบตามกำหนดเวลาด้วยนะคะ งานทุกชิ้นที่นักเรียนทำนะคะ ครูมีคะแนนให้เสมอนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในวิชาภาษาไทย EP ที่ 26 ต่อไปนะคะ ว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ